โอ้พ่อไปสวน ไปถากหญ้า ตัดต้นไม้กลับมาก็ค่ำแล้ว รู้สึกว่าเมื่อยล้าปวดตามแขนตามไหล่ แล้วตามต้นคอเป็นประจำ พอก่อนหน้านี้ พ่อก็ใช้วิธีบีบบีบตามแขนตามไหล่แล้วก็ตามคอ ทำยังไงมันก็ไม่หาย เพราะมันจะปวดล้าปวดเมื่อยอยู่ตลอดเวลา อ๋อลูกลูกเขาไป search หาใน เฟซ เลยเขาเอา สมุนไพรจักรแก้วเนี่ยมาให้ดู แล้วให้มาใช้ปรากฏว่าพ่อได้นวดได้ทารู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น ก็มันเบาทุเลา ไอ้ที่เมื่อยล้าไปมันก็หาย โอ้ ดีมากเลยฉัตรแก้วเนี่ยรู้สึกว่าทาแล้วหอมหอมหอมมาก แล้วตามเนื้อตามตัวก็มีกลิ่นหอมชื่นใจรู้สึกว่ามันจะผ่อนคลายทำให้เรารู้สึกสบายสบาย เป็นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของสมุนไพร โอ้รู้สึกมันดีขึ้นนะเพราะว่าอาการที่เมื่อยล้าเราทารู้สึกมันเย็นแล้วก็แล้วมันก็ผ่อนคลายแล้วทำให้รู้สึกว่ามันสบายขึ้น แล้วสิ่งที่เราเมื่อยล้ามันรู้สึกมันหายไปเลย เคยครับมีเพื่อนบ้านกันนี่แหละเขาบอกเขาเมื่อยล้าเรามาขอคำแนะนำเลยพ่อก็เอา จักรแก้วเนี่ยลองให้เขาลองไปใช้ดูเขาก็บอกเขาใช้ดีนะ จากนั้นมาเขาก็ไปซื้อมาสองขวด เลยผมก็บอกว่าสำหรับผมเนี่ยมันปวดเมื่อยปวดล้าเนี่ยผมก็ทานี้ของอย่างเงี้ยถ้าไม่ลองไม่รู้ละครับ ต้องพิสูจน์เอง